ที่สโมสรค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตรีปริตสุคนทศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 มอบหมายให้พันเอกสุจิรัชชัย มหาธรรม รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 และพันโทประดิษฐ์พรหมเลียน ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมคณะลงพื้นที่พบปะและตรวจเยี่ยม การดำเนินการวิธีรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการโดยวิธีการขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี
ก่อนก็ได้ ไม่ลบกันแล้ว
2566 ครั้งที่ 2 ณ สโมสรค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลย พร้อมกันนี้หน่วยได้จัดอาหารมื้อกลางวันคือก๋วยเตี๋ยวไว้ให้บริการแก่ผู้สมัครและครอบครัวอีกด้วยสำหรับการสมัครทหารกองเกินรับราชการกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2566 กองทัพได้รับสมัครชายไทยอายุ 18-20 ปีและ 22-29 ปีเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์หรือทหารออนไลน์ตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมที่มุ่งสู่ระบบทหารอาสาทดแทนการเรียกเกณฑ์ทหารมาตั้งแต่ปี 2564 และได้รับความสนใจและการตอบรับของชายไทยสมัครเป็นทหารจำนวนมากขึ้นในทุกปีตามลำดับ
ทำไมอยากเป็นทหาร
โดยบรรยากาศในการรับสมัครนั้นมีไฮไลท์คือมีพระสงฆ์มาร่วมในการสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์หรือทหารออนไลน์อีกด้วยซึ่งสามารถสมัครด้วยตนเองผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ rcm66.rta.mi.th
อยากเป็นเลย เป็นเลย ยังไม่ เดี๋ยวปีหน้า สมัครเผื่อไว้เลย
หรือสมัครด้วยตนเองณค่ายทหารหรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร
เป็นแล้วอยู่ต่อถึง 5 ปี
จังหวัด หน่วยสัสดีเขตอำเภอสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม
ไหนๆเป็นแล้วไงหรือเป็นตลอดชีพเลย เป็นใน 10
จนถึงวันที่ 29 มกราคม
แล้วหลวงพี่ล่ะ
2566
อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง